วิธีขอต่ออายุบัตรนายหน้าแบบออนไลน์ หากเราได้ผ่านการอบรมต่ออายุบัตรนายหน้า 10 ชั่วโมงเรียบร้อยแล้ว เราสามารถต่ออายุบัตรทางออนไลน์ได้สะดวกมาก โดยสามารถต่อล่วงหน้าได้ถึง 2 เดือน ก่อนวันหมดอายุนะคะ เอกสารที่ต้องเตรียมคือ เอกสารคำขอต่ออายุใบอนุญาตนายหน้า ประกันวินาศภัย หรือ นว7 สามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์คปภ.รูปถ่ายขนาด 1 นิ้ว เซฟเป็นไฟล์รูปภาพได้เลยสำหรับเอกสาร นว7 สามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บคปภ.ได้เลย เข้าไปที่ www.oic.or.th แล้วไปที่สำหรับคนกลางประกันภัย แล้วเลือกแบบฟอร์มคำขอ เลือกตัวแทนนายหน้า แล้วเลือกคำขอต่อใบอนุญาตเป็นนายหน้าประกันวินาศภัย นว7 กดที่รูปเอกสารสีแดงเพื่อดาวน์โหลดเอกสาร จากนั้นกรอกเอกสารให้เรียบร้อย ซึ่งเราสามารถกรอกเอกสารแบบดิจิตอลและเซ็นได้เลย โดยไม่จำเป็นต้องปริ้นเอกสารออกมา เมื่อกรอกเรียบร้อยแล้ว ให้เซฟเป็นไฟล์ PDF หลังจากนั้นก็ไปที่หน้าแรกเว็บไซต์คปภ.ได้เลย กดไปที่ยื่นเอกสารขอรับขอต่อนายหน้าออนไลน์ เลือกสำนักงานคปภ.ที่ใกล้บ้าน เลือกขอต่อใบอนุญาต เลือกนายหน้าประกันวินาศภัย คีย์เลขบัตรประชาชนของเรา หลังจากนั้นกดปุ่มเข้าสู่ระบบ กรอกอีเมลเพื่อติดต่อกลับ เบอร์โทรศัพท์ และที่อยู่เพื่อจัดส่งบัตรนายหน้า จากนั้นกด Browse เพื่อเลือกเอกสาร นว7 ที่เราเซฟไว้ และกด Upload จากนั้นกด Browse เพื่ออัปโหลดรูปถ่ายขนาด 1 นิ้วที่เราเซฟไว้และกด Upload หลังจากนั้นกดปุ่มส่งหลักฐาน จะขึ้นหน้าต่างเสร็จสิ้นให้กดปุ่มโอเค หลังจากนั้นประมาณครึ่งชั่วโมงจะได้รับอีเมลจากคปภ.แจ้งผลการตรวจสอบเอกสาร ให้ชำระเงินที่แอปธนาคารตามที่กำหนด ไปที่การจ่ายบิลแล้วเลือกบัญชีสำนักงานคปภ.เพื่อค่าธรรมเนียมส่วนกลางกรุงเทพ แล้วกรอกเลขบัตรประชาชน และเลขรหัสการชำระเงิน ขึ้นต้นด้วย 999 ตามด้วยเบอร์โทรศัพท์ของเรา กรอกจำนวนเงิน 200 บาท กดตรวจสอบข้อมูล และกดยืนยัน เท่านี้ก็ชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ให้เซฟรูปสลิปโอนเงินไว้ กลับมาที่อีเมลที่แจ้งผลการต่ออายุ กดที่คลิกที่นี่เพื่อแนบเอกสารชำระเงิน จะขึ้นหน้าจอระบบนำส่งหลักฐานการต่อใบอนุญาตประกันภัย กดที่ Browse แล้วแนบเอกสารสลิปโอนเงินได้เลย จะขึ้นหน้าต่างเสร็จสิ้นให้กดปุ่มโอเคได้เลย หลังจากนั้นจะมีอีเมลแจ้งผลการตรวจสอบและชำระเงิน สามารถรอรับบัตรนายหน้าได้ทางไปรษณีย์ภายใน 3 วันทำการ เห็นไหมคะ ต่อบัตรนายหน้าออนไลน์ง่ายนิดเดียว
Wow.